ดูสิส่วนท้องของเขาแบบไขมันแบบเต็มที่มากๆเลย อันนี้คือหอยเชลล์ ย่างชีส ตรงนี้ก็เป็นกุ้ง ข้างบนก็กุ้ง ตรงกลางก็เป็นกุ้ง หอมมากกลิ่นตอนนี้ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน KOUEN อีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ 2 ที่ทำ KOUEN สาขานี้ ตอนแรกเนี่ยเราทำร้าน KOUEN เอาไว้ตอนที่ทำเป็นคลิปแรก ๆ เลย ซึ่งวันนี้ร้านนี้มีการอัปเดตเมนูนะครับ เราก็เลยมารีวิวใหม่ เราอยู่ที่ KOUEN sushi bar สาขาสยามสแควร์วัน นี่การตกแต่งโต๊ะนะครับ ก็จะมีอย่างนี้มาให้ แล้วก็พอมาถึงเขาจะเสิร์ฟวาซาบิมาให้ ตะเกียบจะเป็นแบบฉีก นี่เป็นโชยุไม้จิ้มฟัน กระดิ่งเรียกพนักงาน แล้วก็ใบสั่งอาหารก็จะเป็นลักษณะการเขียนแบบนี้มาถึงก็จะเป็นแก้วแบบนี้ให้นะครับ ให้เราไปกดน้ำได้เลย นี่เป็นใบกติกานะครับ หลักๆก็คือห้ามกินเหลือนั่นเองนะครับ แล้วก็จะคิดราคาจริงตามเมนู แล้วก็มีเวลาในการกินทั้งหมดก็คือ 2 ชั่วโมงด้วยกัน เมนูที่นี่จะแบ่งเป็นหลายราคานะครับ ก็จะเป็นพรีเมียมบุฟเฟ่พรีเมียมบุฟเฟ่ก็จะเป็นชุดพื้นฐานแบบนี้ เล่มนี้จะเป็นเมนูพรีเมียมบุฟเฟ่นะ ราคาบัตรเครดิต 710 บาท ราคาเงินสด 679 ซึ่งในพรีเมียมบุฟเฟ่จริงๆนะครับ ราคา 679 เนี่ยสำหรับผมผมก็ถือว่าพรีเมียมมากๆ เพราะว่ามี roll หลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีเนื้อต่างๆ แล้วก็มีแซลมอนให้ มีปีกไก่ มีของกินเล่น มีหมูชาชูแบบนี้ให้ด้วย แล้วก็มีทาโกะวาซาบิที่เป็นแก้ตัดเลี่ยนได้ดีแล้วก็จะเป็นของกินเล่นพวกนี้เยอะแยะมากมาย ซึ่งจริงๆเนี่ยถือว่าเมนูราคานี้คุ้มค่าแล้วในการมากิน เพราะว่าสำหรับผมผมก็ถือว่าคุ้มที่จากที่เคยมากินคลิปที่แล้วนะครับ ก็ใช้วัตถุดิบที่ดีใช้ได้เลย เอ๊ะ679 บวกบวกแปลว่ายังไม่เน็ต แต่ว่าอันนี้ก็จะราคา 800 กว่าบาทนะครับ มี 679 แล้วก็บวกบวกราคาสุทธิก็จะประมาณ 800 กว่าบาท แล้วถ้ากินเซตเนี้ยตอนนี้เห็นหน้าร้านเขามีโปรโมชั่นบัตร KTC ก็คือใช้ 2,999 คะแนนก็ 1 ฟรี 1 เลยนะครับ ซึ่งเป็นการแลกคะแนนที่คุ้มมาก แต่ว่าเราไม่ได้กินโปรนี้เราก็เลยไม่ใช้ จะกินโปรที่สูงกว่าก็ไม่สามารถใช้โปรนี้ได้แล้วก็เพิ่มเงินนะครับเพิ่มไม่ได้ ส่วนนี้จะเป็นเมนูที่เพิ่มเข้ามาใน Platinum Buffet ราคาจะอยู่ที่ 1,176 บาทเน็ตนะครับ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นเครดิตกับเงินสดจะราคาเท่ากัน แต่เมื่อกี้จะไม่เท่า ก็จะเพิ่มพวกกุ้งโบตันเข้ามา แล้วก็ปลาฮามาจิ เป็นแบบพวกนี้พวกเนื้อเมนูทำแบบไม่ค่อย high def เลยนะครับ ไม่ใช่ที่กล้องนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเนื้ออันนึงที่น่ากินเหมือนกัน มีเอ็นกาวะ มีปลาไหล ตรงนี้สั่งจำนวนเป็นคำเลย มีอิคุระช็อตข้างใต้มีข้าวด้วยนะครับ มีของพวกนี้ด้วย แล้วก็มีท้องแซลมอนให้ในราคานี้ ส่วนอันติมาบุฟเฟ่อันนี้จะเป็นบุฟเฟ่ราคาสูงสุด จะอยู่ที่ 1,411 บาทสุทธิแล้ว มีโบตัน lobster มิโซะ roll นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสั่งเฉพาะอันนี้ได้ไม่มีพวกแซลมอนมาปน มีคานิมิโซะนะครับมันปู มีหอยเชลล์โฮตาเตะ มีเนื้อย่างบนใบโอบะ แล้วก็มีฟัวกราด้วย จากที่เรามากินครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งนี้ราคาเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็ตัดเมนูบางอย่างที่น่ากินไป เพราะว่าครั้งที่แล้วรู้สึกว่ามีบางอย่างที่น่าจะเอ็นกาวามั้งเป็นซาชิมิด้วย แล้วก็คือโดยรวมราคาสูงกว่าครั้งที่แล้ว แต่เดี๋ยวมาดูคุณภาพว่าครั้งนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ของหวานวันนี้จะมีไอติมแค่2รสนะครับ ก็เป็นไอติมโอวัลติน crunchy แล้วก็ไอติมยาคูเยลลี่ อันนี้เป็นบูธเครื่องดื่มที่เป็นน้ำอัดลม จะรวมฟรีชามะนาว ชาเขียวมะลิ แล้วก็ชาอูหลงเอาไว้ด้วยแล้ว น้ำเปล่าก็หยิบได้จากตรงนี้เลย เมนูแรกที่มาเสิร์ฟก็จะเป็นซูชิฟัวกรา หอมมาก กลิ่นตอนนี้หอมมากๆเลย ถ้าเอาตะเกียบคีบดูจะรู้สึกว่าได้ว่าปริมาณข้าวจะชิ้นไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กมาก ราดซอสมากำลังดี แต่ฟัวกราชิ้นจะไม่ค่อยใหญ่มากเหมือนบางที่ ร้านอาราคาร์ทบางที่อย่างเช่นซูชิฮิโร่ฟัวกราให้ใหญ่กว่านี้ มันมากเลย คือ burn มาได้หอม มีความหอม แต่ว่าไม่มีความร้อน โดยรวมกัดเข้าไปจะรู้สึกถึงรสชาติความมันในปากแล้วก็หอม ถือว่าเป็นฟัวกราที่อร่อย แต่ว่าซอสคือราดมาท่วมจานเลย เยอะเยอะมาก แต่ว่าก็ทำให้มันอร่อยแล้วก็ดับคาวได้ คือฟินกับฟัวกรามาก นี่ครับโบตัน lobster มิโซะ roll อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่อยู่ในชุดราคาสูงสุดเหมือนกัน จะเป็นโรกุ้งโบตันราดด้วยซอสมันกุ้ง lobster ข้างบนจะ on top ด้วยไข่ปลาบินโทบิโกะแล้วก็ต้นหอมซอย ด้านบนของถ้าตามชื่อตรงนี้มันก็น่าจะเป็นกุ้งโบตัน ข้างในเป็น อะไรสักอย่างที่ดูไม่ออกบวกกับน่าจะเป็นแตงกวา เดี๋ยวลองชิมดู หอมมันกุ้งเลยอ่ะ คือตัวรสชาติจะไม่ได้จัดมากแต่ความหอมหอมมากๆ มีความกรุบของกุ้งด้านบน แล้วก็กรุบของไข่ปลาบินโทบิโกะด้านบน อร่อย เป็นเมนูที่อร่อยใช้ได้ แต่ว่าตรงกลางยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรว่าน่าจะเป็นกุ้งทอด ตรงนี้ก็เป็นกุ้ง ข้างบนก็กุ้ง ตรงกลางก็เป็นกุ้งเทมปุระมา แต่ว่าเน้นหอม รสชาติจะมีมันแล้วก็เค็มอ่อนๆอ่อนมากๆนะครับคือรสชาติไม่ได้จัดแต่สัมผัสของกุ้งเนี่ยเยอะมาก เป็นเมนูที่ความหอมชัดมากเลย เครื่องดื่มอันนี้เอาชาอูหลงมานะครับ ชาอูหลงจะเป็นชาที่ไม่มีน้ำตาลดังนั้นจะจืด แล้วก็มีความหอมดี อันนี้จะเป็นเนื้อย่างใบโอบะมาเสิร์ฟนะครับเขาจะให้เตามา1อัน แล้วก็สั่งเนื้อกี่อันก็อยู่นู่นนะครับเราก็ทยอยเอาขึ้นเอา มันจะสุกค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่าเราต้องคอยเลื่อนมันหน่อยเพราะว่าเตามันค่อนข้างเล็ก เพื่อให้มันโดนไฟหมดเลย เดี๋ยวค่อยกลับมากินกัน อันนี้คือหอยเชลล์ ย่างชีส คือชีสก็จะเดือดปุดๆเดี๋ยวเรารออีกสักพักหนึ่งระหว่างนี้เรามาดูซูชิต่อนะครับอันนี้จะเป็นซูชิปลาไหลแล้วก็จะเป็นเอ็นกาวะข้าวชิ้นเริ่มพอประมาณนะใหญ่พอประมาณแล้วก็จะเป็นเอ็นกาวะข้างบนก็จะมีอันเนี้ยนิดนึงอ่ะไม่รู้อะไรแต่ว่ามันจะมีรสชาติคล้ายๆพอนสึน่าเป็นพอนสึกับหอมขูดทำให้พอนสึมันอยู่บนหอมได้แล้วก็จะเป็น
ใช้เท้าไม่ใช่เหรอ
โทบิโกะใช่ใช้เท้าขูด เอ็นกาวะนุ่มดีนะครับใช้ได้เลยแต่ว่าค่อนข้างละลายในปากจะรู้สึกถึงความเป็น texture ไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่แต่ว่าเอ็นกาวะมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับแต่โดยรวมก็อร่อยดีโฮตาเตะตัวชิ้นใหญ่นะแต่มันถูกตัดมาเพื่อให้กินง่ายชีสก็จะเดือดปุดๆเลยดูสิ น่ากินมากเลย ก็จะ ฝาละตัวพอดียืดมากอ่ะ เห็นได้ปุดๆเนี่ยร้อนแบบกินได้นะครับแล้วก็จะมีความมันๆมีความชีสก็จะเป็นชีสแบบมีเนี่ยถ้าเป็นชีสสีเนี้ยสิ่งที่รู้สึกได้น่าจะมาจากสีเนี้ยนะ จะเป็นความรู้สึกเผ็ดติดลิ้นนิดๆแล้วก็จะมันๆมีความหอมกลับมาที่ปลาไหลจะได้เคลียร์จานไป ซอสให้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ซอสค่อนข้างใสเขาจะโรยงามาด้านบนด้วย อร่อยซอสคาบายากิของปลาไหลเนี่ยมันราดมาเยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ข้นเหมือนที่อื่นพอมันไม่ได้ข้นเนี่ยมันก็เลยทำให้รสชาติเนี่ยออกมากำลังดีปลาไหลอร่อยนุ่มแล้วก็ไม่เละนะครับเนื้อย่างใบโอบะอันนี้เราย่างนานเกิน นี่ มันก็จะมีเดียมกำลังดีแต่เราอันนี้เราย่างนานเกินไปนิดนึงเพราะว่าชิ้นใหญ่เขาจะมีอิคุระหรือไข่ปลาแซลมอนมาตรงกลางแล้วก็จะเป็นไชเท้าขูดที่น่าจะมีพอนสึอยู่อะนะครับพอรสชาติมันมีอย่างอันเมื่อกี้ที่มีของแบบนี้อยู่ก็จะมีอารมณ์เปรี้ยวหน่อยๆโรยมาด้วยงาคุระแล้วก็โทบิโกะ พอม้วนก็จะชิ้นพอดีคำกำลังดี อร่อยอ่ะอร่อยครับถึงแม้เราจะย่างนานเกินไปแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกว่ามันมีความหอมมากแล้วก็จะมีรสเค็มๆหน่อยๆน่าจะเป็นจากซอสที่ราดมาแล้วก็รู้สึกถึงพอเคี้ยวเข้าไปมันจะมีความแตกของอิคุระหน่อยๆอร่อยดีเมนูนี้ต้องสั่งอันนี้จะเป็นอะไรสักอย่างที่อยู่ในชุดน่าจะเป็นชุดพรีเมียมธรรมดาเขาจะเป็นคล้ายๆซูชิอ่ะแต่เปลี่ยนข้าวเป็นไข่หวานนั่นเอง อร่อยครับรสชาติจะแปลกๆดีแซลมอนเขาจะใช้แซลมอนส่วนที่เป็นค่อนข้างมันเยอะดังนั้นเนี่ยมันจะได้ความนุ่มและหยุ่นมากแต่พอเคี้ยวไปอ่ะมันจะได้ความแปลกตรงที่แทนที่ข้างล่างมันจะเป็นข้าวแต่มันจะเป็นไข่หวานแทนมันจะมีรสหวานแซมขึ้นมาและนี่เป็นอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยต่อไปถึงเวลาที่เรามาดูซาชิมิกันบ้างดีกว่านะครับอันนี้ก็เราสั่งรวมๆกันมาเขาก็รวมมาในจานเดียวกันเลยนะครับเราเริ่มจากแซลมอนละกัน ลองมาดูแซลมอนนะครับ สีสวยมาก ดูสิ ลายมันสวยเลยแล้วก็ถ้าดูใกล้ๆนะ ความสดใช้ได้เลยอ่ะแถมมีเป็น ริ้วๆ ระวังไขมันอีก แซลมอนหั่นชิ้นแบบกำลังพอดีคำมากๆแล้วก็มีความเด้งนุ่มหยุ่นอร่อยหอมเราพูดไปลินโชยุไปนะคืออร่อยมากแซลมอนอร่อยมากแล้วก็เดี๋ยวลองชิมวาซาบิ วาซาบิที่นี่ก็ไม่ค่อยเผ็ดมากนะครับปานกลางไม่ได้ขึ้นแบบจี๊ดมากอะไร อันนี้จะเป็นทูน่าเกรดปกติทั่วไปนะครับไม่เหมือน bluefin ที่เราเคยเห็นที่อิเซตันเราเคยเห็น bluefin ที่เป็นเกรดดีจริงๆสีมันจะแดงสดกว่านี้มากแต่ว่าถือว่าเป็นเกรดทั่วไปที่ ดูสีเนี่ยค่อนข้างใช้ได้ไม่น่าเกลียด รสชาติและความสดใช้ได้เลยนะครับของทูน่าแบบโอเคเลยอะอร่อยครับปลาฮามาจิสีสวยนะครับมีการแบ่งสีที่ชัดเจนแล้วสวยมากแล้วหั่นชิ้นแบบว่าไม่ได้บางเลยกำลังโอเค มากๆ ปลาฮามาจิจะเป็นเนื้อปลาสีขาวแล้วก็ด้านบนจะมีสี แดงสดแบบนี้นิดนึง เนื้อจะเคี้ยวเข้าไปจะมีความฉึบฉึบฉึบคือเนื้อจะแข็งกว่าแซลมอนแต่ว่าอร่อยมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับเนื้อปลาจะหอมคืออร่อยครับละมุนเรามาดูแซลมอนส่วนท้องของที่นี่บ้างนะครับนี้สั่งแยกมาว่า ดูสิส่วนท้องของเขาแบบไขมันแบบเต็มที่มากๆเลย ดูสิมันมีแบบ มันแทรกเป็นริ้วๆแบบนี้ด้วยระหว่างชิ้นแบบสุดๆ เต็มคำมากครับนุ่มแล้วมันอยู่บนน้ำแข็งมันก็มีความเย็นอร่อยมากท้องแซลมอนถ้ามาเนี่ยต้องสั่ง นี่คือกุ้งโบตันคือตัวใหญ่มากใหญ่มากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับนิ้วชี้ผมใหญ่นะชึบเนี่ยตัวใหญ่มากเลย กินเปล่าๆเลยนะ กรอบและมีความหวานและหอมในตัวของมันเองคืออร่อยครับกุ้งโบตันแบบใช้ได้เลยตัวนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือแซลมอนแล้วก็ทูน่าเอามา mix รวมกันไม่ใช่น้ำยำด้วยนะครับเอามาหั่นเต๋าแล้วก็เป็นอิคุระอยู่ด้านบน ก็โอเคดีครับรสชาติเฉยๆแล้วก็พอเคี้ยวแล้วอิคุระมันแตกในปากมันก็อร่อยไปอีกแบบใช้ได้แต่ว่าท้องแซลมอนนี่เป็นอะไรที่แบบต้องสั่งมากๆต่อไปก็จะเป็นซูชิเนื้อวากิวมาแบบชิ้นใหญ่มากแอบให้ดูข้าวดีกว่าคือเขาก็จะ burn มาเฉพาะด้านบนนะครับแล้วก็มีซอสแบบเยอะมากข้าวก็จะชิ้นเท่ากับชิ้นอื่นๆทั่วไป หลุดครับข้าวหลุดครับไม่เป็นไรครับเอาเท่าที่ได้อ๋อด้านบนเขาจะมีไข่นกกระทามาด้วยแล้วก็อิคุระดูดิโอ้โหแบบใหญ่มากอ่ะอันนี้อยู่ในบุฟเฟ่ราคารองท็อปนะครับ 1,100 กว่าบาท คือจะบอกว่าความรู้สึกแรกที่ซูชิคำเมื่อกี้เข้าปากนะครับคือมันหอมขึ้นมาแล้วมันก็มีความหวานของซอสคือซอสเนี่ยรสชาติจะคล้ายๆซอสคาบายากิกับเทริยากิแต่ว่าอร่อยมากๆนะครับถ้ามาเนี่ยต้องสั่งเลยแล้วมีความนุ่มของไข่ด้านบนอีกอร่อยมากๆครับแล้วก็พอความหวานของซอสอ่ะมันเข้าปากใช่ไหมพอเคี้ยวเข้าไปมันก็มีความเค็มของอิคุระเข้ามาตัดดังนั้นรสชาติมันโอเคแล้วก็ลงตัวมากอันนี้เป็นปลาเงินชุบแป้งทอดนะครับเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมมะนาวแล้วก็บีบมะนาวนิดนึงเพื่อเพิ่มรสชาติให้ก็จะเป็นแบบสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆเขาก็จะมาให้พร้อมกับไม่มะนาวก็เลมอนแบบนี้ ปลาเงินแบบอร่อยนะครับมันมีความเปรี้ยวหน่อยๆแล้วกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมัน อร่อยครับมีความเปรี้ยวคือรสชาติโอเคมากครับคือตั้งแต่มาที่เนี่ยนะนอกจากปลาดิบเนี่ย คืออย่างอื่นเนี่ยแทบไม่ต้องจิ้มอะไรเลยคือปรุงรสมาแล้วแบบโอเคมากแล้วรสชาติแบบไม่ได้เวอร์ไม่ได้มีแต่รสซอสคือเขายังสามารถดึงรสชาติของวัตถุดิบขึ้นมาได้ดีอันนี้คือหมูชาชูนั่นเองนะครับแต่ในเมนูไม่ได้เขียนว่าหมูชาชูนะอันนี้มีตั้งแต่ในราคาบุฟเฟ่ราคาต่ำสุดเลยชิ้นใหญ่มากเดี๋ยวมาดูว่านุ่มไหม ไม่ได้นุ่มถึงกับละลายในปากนะครับแต่ว่าก็ยังมีความนุ่มอยู่ที่เคี้ยวแล้วก็ขาดได้เลย มีความหอมแล้วก็เค็มอ่อนๆตามสไตล์ของหมูชาชูคืออร่อยครับชอบพวกหมูชาชูอยู่แล้วด้วยอร่อยครับใช้ได้ อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับก็จะเป็นโรลที่เป็นเนื้อพันรอบข้าวแล้วข้างบนก็จะมีเป็นอะไรสักอย่างอะที่น่าเป็นแซลมอนที่สับมาแล้วก็ราดซอสตรงนี้จะมีความเผ็ดติดลิ้นนิดๆนะครับข้างล่างก็จะเป็นน่าจะซอสเทริยากิไม่ก็คาบายากิน่าเป็นเทริยากิมากกว่าเนื้อก็จะ ทำมาในลักษณะของมีเดียม คือที่เห็นอันเนี้ยนะครับข้าวไม่ได้ชิ้นใหญ่นะที่ใหญ่อะคือเนื้อความหนาของเนื้อแต่เนี้ยเป็นอันที่อยู่ในบุฟเฟ่ราคาถูกสุดน่าจะนะดังนั้นเนี่ยเนื้อไม่รู้สิสัมผัสคือมันเหนียวกว่าเนื้อที่เป็นย่างบนใบโอบะกับอย่างอื่นนิดนึงนะครับแต่ว่าพอมันมีความหวานของซอสด้านล่างตัดกับความเผ็ดด้านบนเนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่ารสชาติใช้ได้เหมือนกันอันนี้จะเป็นมันฝรั่งทอดคือเขาทำของทอดได้ดีอ่ะดูแบบไม่ค่อยอมน้ำมันเลยแล้วก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับซอสอันเนี้ย ดูดิ ไม่อมน้ำมันเลยครับใช้ได้ แล้วเนี้ยรสชาติซอสเขาจะคล้ายๆคล้ายๆมายองเนสแต่เผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆติดปลายลิ้นนิดนึงอร่อยครับนี่คือหมูคุโรบุตะสอดไส้ชีสแล้วก็เอามาทำเป็นทงคัตสึอันนี้มันมานานแล้วเหมือนกันเราสั่งแต่แรกๆเลยแต่ว่าเพิ่งกินถึงชิ้นนี้เดี๋ยวมาลองดูแล้วก็จะเสิร์ฟพร้อมกับที่เป็นซอสทงคัตสึนั่นเอง ยังกรอบอยู่เลยนะหมูนุ่มหมูนุ่ม หมูมีความนุ่มแต่ขนมปังกรอบ อมน้ำมันนิดหน่อยไม่น่าเกลียดไม่เยอะมากแล้วก็ได้ความมันของชีสเข้ามาตรงกลางก็อร่อยดี ถ้าเป็นคนที่ชอบทงคัตสึก็จะชอบเมนูนี้อันนี้เขาเขียนว่าเห็ดนางรมผัดเนยอ่ะมันจะเล็กกว่าเห็ดออรินจินิดนึงจริงๆเขาอ่านเอรินงิไม่ใช่เห็ดออรินจิมันเป็นเห็ดเอรินงิ เนื้อสัมผัสจะคล้ายๆเห็ดเราเรียกออรินจิแล้วกันจะได้เข้าใจกันเนื้อสัมผัสจะคล้ายๆกันแต่เนี้ยจะกรุบแล้วก็เด้งกว่าเห็ดออรินจินะครับมีความหอมของเนยเข้ามาก็อร่อยครับนี่คือวากิวเสียบไม้ย่างมาพร้อมกับมะนาวอยู่แล้วเราบีบมะนาว2อันเลยนะเนื้อวากิวเสียบไม้ย่างนะครับ น่าจะมีเครื่องเทศเป็นอะไรสักอย่างด้านบนเข้ามาตรงนี้ มันเป็นเนื้อที่สับมาแต่เป็นเนื้อก็จริงนะแต่ว่าไม่มีความเหนียวเลยแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นของเนื้อ ไม่เหนียวครับอร่อยคือลักษณะคล้ายๆกินลูกชิ้นเนี่ยหอมมากๆหอมคล้ายๆไอ้สิ่งที่โรยเนี่ยคือกลิ่นคล้ายๆคล้ายๆออริกาโน่แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่ามันไหม้ไปหมดแล้วสีมันแบบดำไปหมดแล้วแต่ว่าเน้นความหอมแล้วก็มีเป็นความหวานตามธรรมชาติของเนื้อแล้วก็เราบีบมะนาวไปนิดนึงใช่ไหมมันก็จะแต่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะครับมะนาวที่บีบลงไปนี่คือคานิมิโซะนะครับมันปูจริงๆอ่ะในชุดมันจะมีพร้อมกับข้าวด้วยแต่ว่าจริงๆถ้าไม่ขอเขาก็ไม่ให้นะคือมันก็เป็นเรื่องดีเพราะมันทำให้เราไม่อิ่มเร็วอ่ะแต่แฟนบอกว่ามันกินด้วยกันอร่อยเดี๋ยวลองก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นคานิมิโซะนะครับมันปูย่างกับซอสมิโซะแล้วก็เขาจะโรยมาด้วยไข่ปลาบินแล้วก็ต้นหอมซอย ร้อนๆอร่อยดีเหมือนกับถ้าใครชอบกินอะไรแบบอุ่นๆร้อนๆอิ่มๆก็เป็นอะไรที่โอเคมันจะมีความมันแล้วก็ความหอมของมันปูมันปูหอมมากครับแล้วก็รสชาติจะเค็มอ่อนๆอร่อยอร่อยอร่อยกินคู่กับข้าวอร่อยจริงแต่ว่าก็ตัดกำลังไปนิดนึงอ่ะมันอาจจะต้องกินคู่กันจริงๆอะแหละ คือจริงๆอ่ะเขาทำดีนะถือว่าเป็นร้านบุฟเฟ่ราคาพรีเมียม 1,411 บาทที่เวลามากินก็ไม่เสียดายเงินอ่ะคือบางร้านเวลาเราไปกินบุฟเฟ่600-700แต่บางทีเราเสียดายเงินมากกว่านี้อีกนะเพราะว่าบางครั้งวัตถุดิบเขาก็ไม่โอเคแต่ว่าเนี้ยใช้วัตถุดิบที่ดีเลยอ่ะ มานี่มาดูกันที่อิคุระช็อตนะครับอันนี้สั่งมาข้างใต้จะเป็นข้าวนะครับช้อนเนี้ยขอเขาได้นะจับถ้วยอิคุระ นั่นแหละ ให้อิคุระแบบเต็มมากนะไม่ห่วงเลยข้าวของเขาก็จะเป็นข้าวซูชิที่ติดกันค่อนข้างดี เขาใส่วาซาบิมาให้หน่อยๆด้วยนะในนี้แล้วก็มีสาหร่ายด้วยแต่ว่าถ้ากินหมดช็อตนี้เลยอ่ะถ้ากินทีเดียวนะเค็มแน่นอนเพราะว่าอิคุระที่นี่ค่อนข้างเค็มออกไปทางเค็มอย่างเดียว แต่ถ้าใครแบบอินอิคุระนะอันนี้แบบเยอะมากฟิน แล้วอิคุระเป็นอะไรที่แพงนะเคยเห็นขายในท็อปอ่ะปริมาณขนาดไอเนี่ยประมาณ2ถ้วย 2-3 ถ้วยเนี่ย350แล้ว มากินอิคุระก็โอเคแต่กินเยอะๆก็เค็มนี่จะเป็นกุ้งทอดก็กุ้งเทมปุระนั่นเองแล้วก็ข้างบนราดซอสอะไรสักอย่างมาแล้วก็มีไข่ปลาบินโทบิโกะ ตอนแรกมันคงกรอบอ่ะกุ้งเนื้อแน่นมากนะครับใช้กุ้งตัวใหญ่กุ้งโบตันเลยแล้วก็ซอสด้านบนเนี่ยมีความมันหอมหวานแล้วก็เค็มมันอ่อนแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆนี่คือยำแซลมอนแซลมอนที่นี่แบบอย่างที่บอกคุณภาพแล้วก็ลายสวยมากใช้ได้เลย แซลมอนนุ่มหั่นมาบางกำลังดีพอแซลมอนที่ใช้ยำแล้วหั่นบางเนี่ยมันจะทำให้ซอสเนี่ยมันทั่วถึงชิ้นเนื้อแล้วมันจะอร่อยรสชาติออกทางเผ็ดมีเปรี้ยวเข้ามาแล้วก็แต่ว่าโดยรวมก็ไม่ได้เปรี้ยวแบบกระโดดจี๊ดมากเลยแต่ว่าก็เป็นเมนูที่ถือว่ารสชาติอร่อยน้ำยำเนี่ยออกไปทางไทยเลยแต่ว่ามีกลิ่นเขียวนิดหน่อยนิดเดียวไม่เยอะมากนี่เป็นไข่ตุ๋น ดูสิข้างล่างมีเครื่องไหมนั่นไงโล่งเชียวเดี๋ยวนะ ฝั่งนู้นมีไหม อ๋อนี่ไงมีทาโกะ1ชิ้นปลาหมึกยักษ์1ชิ้นข้างบนเขาจะราดมาด้วย top ด้วยไข่กุ้งนะครับอันนี้น่าเป็นไข่กุ้งอ่ะเพราะว่ามันเล็กกว่าจะเล็กกว่าโทบิโกะแล้วมันเด้งๆหยุ่นๆมากเลย ละลายในปากไข่ตุ๋นหอมใช้ได้เลยอ่ะอร่อยครับไข่ตุ๋นทำดีเนื้อเนียนนุ่มมากต่อไปนี่คือกุ้งโบตันย่างซอสเมนไต อันนี้จะ on top มาด้วยซอสตอนแรกมันจะไม่แข็งแบบนี้นะซอสแต่ว่ามันตากแอร์อยู่นานมากเหมือนกันคือเราสั่งทีเดียวเลยอ่ะอันนี้คือล็อตแรกอย่างเดียวเลยเนี่ยเยอะมากแล้วก็คงไม่สั่งล็อต2ด้วยข้างบนจะ ราดซอสน่าจะเป็นมันกุ้งของมันด้วยแหละมั้ง แล้วก็ on top ด้วยไข่ปลาบินโทบิโกะคือถ้าตอนมันร้อนๆมันจะแกะง่ายกว่านี้นะที่เคยกินอ่ะ อันนี้คือครึ่งตัวนี่นะครับจะเป็นซอสลักษณะเป็นครีมครีมแบบนี้แล้วก็ไข่ปลาบิน เนื้อกุ้งก็มีความกรุบซอสมีความมันๆคล้ายๆมายองเนสแล้วก็รสชาติจะเค็มๆ เราได้ texture กรุบๆของโทบิโกะนิดๆแล้วโดยรวมอร่อยดีครับไข่ปลาบินเราจะเรียกว่าโทบิโกะคือปลาบินเนี่ยจริงๆมันไม่ได้บินได้นะแต่ว่ามันจะลักษณะการเคลื่อนที่ของมันจะชอบกระโดดเหนือน้ำฟึบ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 ดังนั้นน่ะเขาก็เลยเรียกมันว่าปลาบินนั่นเองส่วนไข่กุ้งเราจะเรียกว่าอิบิโกะนะครับอิบิหรือเอบิก็คือแปลว่ากุ้งนั่นเองอันนี้เป็นวากิวจิ้มแจ่วนะครับตอนแรกจะอยากจะบอกว่าตอนที่เขามาเสิร์ฟเนี่ยมันไม่ได้แห้งแบบนี้นะ <laughs> อย่างที่บอกอันนี้คือล็อตแรกจริงๆนะครับที่เราสั่งมันก็เลยค่อนข้างแห้งนิดหน่อยคือเขาราดซอสมาแล้วนะแล้วก็มีแจ่วให้อีกกลัวมันไม่ถึงรสชาติใช่ไหมแล้วเราก็ดันจิ้มเข้าไปอีกไง อันนี้ค่อนข้างเหนียวคือไม่เหนียวมันเคี้ยวแล้วขาดแหละแต่ว่ามันไม่ได้ไม่นุ่มพีๆก็เคี้ยวแล้วก็ขาดเลยแต่ว่าก็อร่อยดีที่ราดมาไม่ต้องจิ้มเพิ่มก็ได้น้ำจิ้มแจ่วรสชาติจะออกไปทางหวานแต่มีความหอมของข้าวคั่วแบบอีสานอันนี้คือทาโกะวาซาบิก็จะเป็นหนวดหมึกยักษ์สดๆแล้วก็เอามาคลุกกับวาซาบิดองคือตั้งแต่ วาซาบิดองเวลาเขาดองเขาใส่โชยุอยู่แล้วคือที่เรารู้เพราะว่าตอนนั้นเราไปซื้อวาซาบิดองที่อิเซตันคือตั้งแต่กินไอเนี้ยครั้งแรกนะหลังจากนั้นชอบกินวาซาบิดองเลยแล้วก็ไปซื้อที่อิเซตันก็เขาชี้มาว่าอันนี้ก็คือวาซาบิดองใช่ไหมแต่ด้านหลังซองมันเขียนว่าวาซาบิหมักกับโชยุนะครับก็รู้ว่าเลยรู้ว่าอ๋อมันหมักกับโชยุนั่นเอง วาซาบิดองอ่ะไม่ต่างกับวาซาบิตรงอื่นตรงที่เขาจะใช้ทั้งหัวเลยก็คือผิวด้านนอกอ่ะเขาจะไม่ปอกออกคือปกติวาซาบิอื่นอ่ะเขาจะไม่ใช้ผิวด้านนอกใช่ไหมแต่เนี้ยเขาจะสับไปเลยแต่ว่าเมนูเนี้ยรสชาติค่อนข้างเค็มเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้บีบมะนาวอันนี้เราบีบมะนาวที่ให้ไว้ข้างๆจริงๆมันเป็นเมนูที่เขากินเป็นกับแกล้มนะ สมัยก่อนตอนที่เรามากินร้านเนี้ยมันถ้าจะไม่ผิด 1,399 ใช่ไหมในคลิปที่แล้วอะอันนั้นอะรวมเบียร์อาซาฮีด้วยนะแต่เนี้ยไม่รวมเลยนะครับเอาเบียร์อาซาฮีออกแล้วก็เพิ่มราคาแล้วก็ตอนนั้นอะ 1,399 จำได้ว่ามีเอ็นกาวะเป็นซาชิมิหรือเปล่าแต่จำได้ว่ามีเมนู peak ๆที่เป็นซาชิมิเยอะกว่านี้ก็เอาออกนะครับแล้วก็เพิ่มราคาแต่คุณภาพวัตถุดิบที่ยังหลงเหลืออยู่ให้เรากินเนี่ยก็ใช้ได้เป็นวัตถุดิบที่โอเคมากๆมีเพิ่มฟัวกราเข้ามาแต่ว่าบุฟเฟ่ประมาณ 700-800 ก็มีฟัวกราอันนี้คือไอติมยาคูเจลลี่เนื้อจะค่อนข้างเป็นเกล็ดน้ำแข็งนิดนึงนะครับ รสชาติมีความเป็นยาคูตามชื่อแต่มีรสหวานกว่ายาคูปกติปกติยาคูจะเปรี้ยวกว่านี้แต่ว่ามันมีความหอมของยาคูแล้วก็อะไรคือเจลลี่ก็ไม่เห็นมีเลยก็จะเป็นแบบเนี้ยนะครับเนื้อสีแบบเนี้ยน่าจะมีเยลลี่หน่อยแต่ว่า ไม่ได้สัมผัสอะไรได้แต่มันมีความหอมของเยลลี่นิดนึงผสมอยู่แล้วก็ผสมกับความหอมของยาคูเอาง่ายๆเหมือนกินยาคูหวานๆนี่คือไอติมโอวัลติน crunchy ไอคำว่า crunchy น่าจะเป็นช็อกโกแลตชิพในเนี้ยก็ตักง่ายดีนะไม่แข็งมากเกินไป โอวัลตินเหรอมีความเป็นไมโลอะรสชาติเหมือนรสไมโลอะเวลาไปตามโรงเรียนแบบนั้นเลยอะที่เป็นแบบไมโลแจกอะคือมันหวานแล้วก็หอมอร่อยแล้วมันมีความเป็นช็อกโกแลตชิพชอบรสนี้มากกว่าส่วนตัวก็คือง่ายๆไอติมมี2รสรสหวานกับรสเปรี้ยวรสหวานจะเป็นโอวัลตินรสเปรี้ยวจะเป็นยาคู พอชิมของหวานเสร็จเราก็ต่อกันด้วยวากิวย่างใบโอบะ อีกเซตหนึ่งถ้าดูลายของเนื้อนะลายไขมันก็ค่อนข้างโอเคเลย นี่คือวากิวย่างใบโอบะรอบที่2แต่ว่าพอเรากินรอบที่2เนี่ยราดซอสมาเยอะไปทำให้หวานมากอะหวานเข้าไปในคอเลยอะแต่ละรอบรสชาติไม่เท่ากันแต่รอบแรกที่ได้มาโอเคมากทีนี้สรุปเลยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็คือร้าน KOUEN sushi bar อยู่ที่สยามสแควร์วันวันนี้เรามากินเป็นวันธรรมดานะครับเป็นบุฟเฟ่ราคาสุทธิที่ 1,411 บาทจะเป็นบุฟเฟ่ราคาสูงสุดของที่นี่ราคาเงินสดกับบัตรเครดิตแยกกันโต๊ะเดียวกันสามารถแบ่งบิลแบ่งใบเสร็จเป็น2คนได้นะครับถ้าจะออกใบกำกับภาษีอย่างเงี้ยก็คือแต่ต้องบอกเขาตอนเข้ามาในร้าน แล้วก็อาหารโดยรวมวันนี้ถือว่าโอเคเลยแต่ว่าจากที่เคยมากินในคลิปที่แล้วเนี่ยเอาหลายเมนูออกไปเลยเบียร์อาซาฮีก็เอาออกไปแล้วก็ของที่เป็นซาชิมิหลายอย่างเอาออกไปนะครับแล้วก็ราคาเพิ่มขึ้นแต่ว่าสิ่งที่ยังดีก็คือยังรักษาคุณภาพของวัตถุดิบกับรสชาติต่างๆเอาไว้ได้ดีอยู่ก็ยังถือว่าในราคา 1,411 บาทเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆก็ยังเป็นร้านบุฟเฟ่อีกร้านหนึ่งที่เวลามากินเนี่ยไม่ค่อยเสียดายเงินเท่าไหร่นะครับถือว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่แนะนำนะครับก็ประมาณนี้เราเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามเสร็จแล้วกดกระดิ่งด้วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ